ส่องเลขเด็ดทิมพิธางวด 1 กันยายน 2566 มาแล้ว เลขสวยสะดุดตา ซื้อทันรีบซื้อ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดของทิมพิธางวด 1 กันยายน 2566 มาแล้ว เลขสวยสะดุดตาใครซื้อทันให้รีบซื้อ เรียกได้ว่าหลายคนคงทราบดีว่าทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกคนที่ 30 ในด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับต่ายชุติมา ทีปนาถและทราบกันดีว่าวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง กรณีหุ้นสื่อไอทีวีของทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดของทิมพิธางวด 1 กันยายน 2566 มาแล้ว เลขสวยสะดุดตาใครซื้อทันให้รีบซื้อ โดย Facebook ลอตเตอรี่พัดก็ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ทิมพิธาพร้อมระบุข้อความว่าเลขเด็ดพิธางวด 1 กันยายน 2566 มาแล้วห้ามพลาด เลขเด็ดที่ใครๆก็ตามหาเลือกซื้อได้เลยที่แอปนกพัดซึ่งเลขของทิมพิธางวดนี้ก็คือ 252509